สวัสดีนะคะทุกคน นานมากไม่ได้มาทำคลิปนั่งกินด้วยภาระหน้าที่การงานยุ่งเหยิง บ่ายสองนิดๆมากินด้วยกันนะคะ อันนี้เป็นแกงอ่อมฟักใส่หมูญาติเขาเอามาให้เมื่อเช้านี้ก็เลยจะจัดการซะก่อนนะคะ จริงๆมีวัตถุดิบปลา มีหมูมีไก่ในตู้เย็น เดี๋ยวจัดการนี้ซะก่อนมีอย่างเดียวนะคะ ถ้ามีหลายอย่างเดี๋ยวจะไม่อร่อยเพราะช้อยมันเยอะ <laughs> ก่อนอื่นขอดื่มน้ำก่อนตามคอนเซปต์ดื่มน้ำก่อนอาหารทำให้กินได้น้อยลงแล้วก็ย่อยง่ายขึ้น กินกับข้าวหุงอัญชันนะคะ มากินด้วยกันเลย กินคนเดียวก็เลยไม่มีช้อนกลางนะคะ กินด้วยกันนะคะทุกคน อืม นัวกลมกล่อม อร่อยได้เรื่องอยู่นะอืมกินกับข้าวสวยนี่ก็ได้เรื่องอยู่นะคะ ปกติเมนูอีสานเขาจะกินกับข้าวเหนียวเนาะอืมกินกับข้าวสวยก็ได้เรื่องอยู่นะคะ ปกติเมนูอีสานเขาจะกินกับข้าวเหนียวเป็นหลักเนาะ แต่ที่บ้านไม่มีข้าวเหนียวนะคะ เพราะว่ามีทั้งคนแก่หมาแมว ก็เลยกินข้าวหุง หุงทีเดียวกินด้วยกัน <laughs> จะได้ไม่เสียเวลาวันนี้วันต้นเดือนเนาะ วันลุ้นโชค <laughs> วันที่ฝันไม่ทัน <laughs> ก็เลยโชคดีไป ไม่ได้เสียตังค์ฟรีนะคะ ถ้าดวงไม่ดีผีไม่ผลักจริงอะไม่ถูกหวยนะคุณผู้ชม <laughs> ซื้อไปก็เสียเงินเปล่า เก็บไว้ซื้อข้าวกิน เก็บไว้ซื้ออาหารให้ลูกๆ หมาแมวที่บ้านนี่ดีกว่า แต่ถ้าใครมีลุ้นก็ขอให้โชคดีนะคะ อืม นานๆกินทีก็ อร่อยได้เรื่องได้ราวอยู่นะ แกงอ่อมฟักหอม แกงเผ็ดนี่ก็จะอร่อยนะคะ แกงเผ็ดฟักใส่ไก่ เมนูโปรด โอเค โบราณว่ากินข้าวไม่กินหวานสันดานไพร่ ก็เลยจะกินของหวานตบท้ายเป็น ผลไม้เพื่อสุขภาพนะคะ อะโวคาโด ผลไม้นำเข้าเราก็ต้องออกเสียงตามฝรั่งเนาะ จะเพิ่มคุณค่าด้วยน้ำผึ้งนิดหน่อย หรือจะเป็นนมข้นหวานก็ได้นะคะ จะกินเปล่าๆก็ได้นะ เดี๋ยวนี้กินเก่งแล้ว กินเปล่าๆได้ แต่ก่อนน่ะ กินไม่ค่อยเก่ง รู้สึกว่ามันเป็นผลไม้ที่จืดชืด <laughs> ไม่ค่อยอร่อย <laughs> แต่กินไปกินมาเขาก็จะมีความ มันความหนึบอยู่ในตัวเองเนาะ เพราะว่าโพแทสเซียมเนี่ยสูงเป็นอันดับหนึ่งในบรรดาผลไม้ด้วยกัน โพแทสเซียมก็จะดีต่อหัวใจและหลอดเลือดเนาะ ช่วยควบคุมความดันอะไรพวกนี้ค่ะ ลดไขมันเลว เพิ่มไขมันดี มีไฟบงไฟเบอร์นี่ช่วยระบายได้ดีนะ ใครที่ธาตุหนัก ก็กินประจำนี่จะดี อันนี้เป็นลูกยาวใหญ่สายพันธุ์เวียดนามนะคะ แต่เป็นชิ้นให้พอคำจะได้กินง่ายขึ้น กินด้วยกันนะคะ อืม สุกกำลังพอดีกิน แต่ถ้าเละเกินไปก็ไม่อร่อยนะ ถ้าซื้อมาแล้วยังแข็งๆอยู่ก็วางไว้ข้างนอกนะคะ อีกสักสองสามวันต่อมาเขาก็จะเริ่มนิ่ม นิ่มนิดๆน่ะ ก็เอามากินได้เลย แต่ถ้าจะเก็บไว้นานๆก็หั่นแล้วฟรีซ ช่องแช่แข็งไว้ หรือว่าเก็บในตู้เย็นก็จะสุกช้าขึ้น โอเคค่ะ คลิปจะยาวยืดเยื้อเกินไป เดี๋ยวยังมีงานการรออีกเยอะเลย ขอบคุณที่ติดตามนะคะ เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่แล้วกันเนาะ ช่วงวันที่ลาชวนชิม วันนี้ลาแล้วนะคะ ใครมีลุ้นก็ขอให้โชคดีกันทุกคน บ๊ายบาย
Okay.